สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นค่ะ อี พี ที่สามเก้าหกกันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจนะคะพี่สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เพิ่มเพื่อนโดยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะพี่แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่จ๋า อี พี ที่สามเก้าหกค่ะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะพี่ หมายเลขที่หนึ่งค่ะเป็นรูปถ่ายอาจารย์เที่ยงหลังจานพร้อมเลี่ยมค่ะ รูปถ่ายขาวดำค่ะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่ นี่ค่ะ ด้านหลังมีร่องรอยการจานเต็มแบบนี้ค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขที่หนึ่งค่ะ หมายเลขที่สองเป็นเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เหรียญฉลุนะคะพี่จ๋าหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่เก่าสวยค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขที่สองเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่สามค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลังยันสี่ค่ะ เสมาปู่เอี่ยมหลังยันสี่มีคราบเปื้อนนะคะพี่สองสี่หกเจ็ดค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหลวงปู่เอี่ยมหมายเลขสามค่ะ หมายเลขสี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ ปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะพี่จ๋าฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะพี่เป็นพระปิดตาพร้อมการเลี่ยมค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขที่สี่ค่ะ หมายเลขห้าเป็นปรกนะคะพี่จ๋าปรกมะขามหลวงปู่โต๊ะค่ะ ปรกปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีหมายเลขห้าค่ะ สามร้อยบาทหลวงปู่โต๊ะเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่หกนะคะพี่จ๋าหกเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมค่ะ เหรียญเจริญพรบนปีหนึ่งเจ็ดค่ะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขหกหลวงปู่ทิมค่ะ หมายเลขเจ็ดเป็นพระหูยานเนื้อตะกั่วค่ะพี่ พระหูยานนะคะพี่จ๋าหูยานเนื้อตะกั่วหมายเลขเจ็ดค่ะ สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่แปดเป็นพระร่วงค่ะพี่จ๋าพระร่วงเนื้อตะกั่วค่ะ หมายเลขแปดนะคะพี่จ๋าเป็นพระร่วงค่ะพี่ เก่าสวยสามร้อยบาทหมายเลขแปดค่ะ หมายเลขที่เก้าเป็นเหรียญสแตมจตุคามค่ะ เหรียญสแตมจตุคามหมายเลขเก้า สามร้อยบาทค่ะ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบค่ะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาทสแตมจตุคามค่ะ หมายเลขสิบนะคะพี่จ๋าสิบเป็นพระนางพญาค่ะ นางพญาเนื้อดินอกนูนพูนสวยค่ะพี่จ๋าองค์นี้นะคะพี่จ๋าสวยๆค่ะ นางพญาเนื้อเก่าค่ะพี่จ๋านางพญาเนื้อดินหมายเลขสิบค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขสิบค่ะ สิบเอ็ดเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่คำพันธ์เนื้อนวะค่ะ เหรียญหล่อนะคะพี่จ๋าหลวงปู่คำพันธ์ค่ะพี่หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ เป็นเนื้อนวะนะคะพี่จ๋าด้านหลังมาแบบนี้ค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสองพันห้าร้อย สามสิบห้าค่ะพี่ สามร้อยบาทหลวงปู่คำพันธ์เนื้อนวะหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สิบสองเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่ หลวงพ่อพรหมนะคะพี่จ๋าพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหลวงพ่อพรหมเก่าสวยค่ะ หมายเลขสิบสามค่ะพี่เป็นพระเลี่ยงค่ะ พระเลี่ยงเนื้อดินนะคะพี่จ๋าเนื้อมันๆเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทพระเลี่ยงหมายเลขสิบสามค่ะ สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่จ๋าพ่อแดงยานวิลาศนะคะพี่หลวงพ่อแดงปีศูนย์สาม สามร้อยบาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงหมายเลขสิบสี่ สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขสิบห้าเป็นพระปิดตาค่ะพี่จ๋าปิดตาหลังแบบค่ะ พระปิดตาเนื้อผงหลังแบบนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขสิบห้าค่ะ สิบหกเป็นปิดตาเนื้อผงลงรักนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะ หมายเลขสิบหกค่ะพี่เป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการลงรักค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขสิบหกเก่าสวยนะคะพี่ สิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบเจ็ดเป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขสิบเจ็ดนะคะพี่จ๋า สามร้อยบาทค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ สิบแปดค่ะพี่เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่จ๋า หมายเลขสิบแปดแบ่งปันสามร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะพี่สามร้อยบาทหมายเลขสิบแปดค่ะ สิบเก้านะคะพี่จ๋าสิบเก้าเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่พระสมเด็จค่ะ สามร้อยบาทค่ะพี่ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธค่ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญกลมนะคะพี่หลวงพ่อคูณค่ะ ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดเป็นพระเปิมค่ะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมค่ะ เลี่ยมไว้พร้อมใช้งานค่ะพี่พระเปิมนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ ต้องการรูปถ่ายเดี๋ยวแม่บ้านแกะถ่ายรูปให้นะคะพี่จ๋าพอดีแม่บ้านไม่ได้แกะให้ชมค่ะเดี๋ยวทักไลน์มานะพี่นะเดี๋ยวแม่บ้านแกะถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะพระเปิมสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่ดูหลังยันดวงมีรอยจานค่ะ ปู่ดูวัดสะแกนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลังยันดวงหลวงปู่ดูค่ะพี่ แบ่งปันพี่ๆสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ยี่สิบสามค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าค่ะ หลวงพ่อเงินหนึ่งห้านะคะพี่จ๋า ตอกโค้ดอุดกิ่งสามร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกค่ะพี่ หล่อพ่อเงินมาในกล่องนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ รูปหล่อรุ่นปืนแตกนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสี่เก่าสวยค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะหนึ่งองค์สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สามเก้าหกไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า